กิจกรรมความเพียน5ครั้งที่21รหัส381บทสวดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตโรปุริสัมมาสาธิสัทธาเทวมุสานังพุทโธภควาติสวาขาโตภควาตาธโมสันทิฏฐโกอกาลิกโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจตังเวทิตโพวิญญูหิติสุปฏิันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิันโนภควาโตสาวกสังโฆยายะปฏิันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิันโนภ พวตโตสาวกสังโฆยะที่ทางจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสักลาเอสะพระวันโตสาวกสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักกิเนยโยอัญชรีกรณีโยอนุตลังปุญญาเขตังโลกาสาตติจินตามณีปิยังมันดังยะสังธาสังโกนังอุปสันติสีหังมาตาปิตวาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชา ตาวังมังโปสัทุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเทศิกิจิเทโเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทนางสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธะรัตนังโอสัังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุษานางพุทธะเตเชนโสโธินานสันตุปัทวาสเพทุกขาวุปะสเมนตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริราหุปะสมะนางธรรมเตเชนโสธินานสันตุปัถวาสเพพยาอุ ปะสเมนตุเตสักกตวาสังฆะรตนังโอสถทังอุตมังวรังอาหงเนยยังปาหงเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพ โรคาวูปะเมนตุเตอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโรกวิทูอนุตโรปุริสธรรมสารธิสัทธาเทวมนุษานังคุโธภควาติสวาคาโตภควตาธโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทัตโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง สังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆยะทิทางจาตาริปุริสัยคานิอัฏฐะปุริสัคลาเอสะภะคะว,วะโตสาวกะสังโฆอาหูเนยโยปาวหูเนยโยทักเขิเนยโยอัญชลีกะระเโยอนุตตะลังปุญญาเขตตังโลกาสาติ จินดามณีปิยังมันดังยะสังธาสังโกอุปสันติสีหังวาตาปิตาวะโอระหังปภูตันจะมหาราชาตวังมังโปสัตุโนทีปังการเทโวสุโปเทศิกิจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตพะวันตุเมสิทธิลาพังชนาะเยมณีจินดาปียังจะ ทานังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรัตนังโอสะทังอุตมังวรังเหตตังเทวมุนซานังพุทธเตเชนะโสตนานสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปสเมตุเตสกัตตวาธรรมะรัตนังโอสะทังอุตมังวรังปริราหุปสเมนาง ธรรมเตชนะโสตินานสันตุปัตวาสเพพยาวูปะเสมนตเตสกัตวาสังฆารตานังโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนะโสตินานสันตุปัตวาสเพโรคาวูปะเสมนตเตอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปโนสุขโตโลกวิทูอนุตโรปุริสธรรมะสารถิสัทธาเทวมนุษะนังพุทโธภควาเตสว พาคาโตภพคกวตาธโมสันทิติโกะกาลโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโูหิหิตสุปฏิปันโนภัคกวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภัคกวโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภัคกวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภัคกวโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาปุคาลาเอสะภัคกวโตสาวกสังโข อาหูเนยโยปาหูเนยโยทักเคเนยโยอันชรีการณิโยอนุตลังปุญญาเกตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันดังยาสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเทสิเกจิเทโว เยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุโตวพวันตุเมสิทธิลาพังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมามะ สักกตวาพุทธะรัตนังโอสถทังอุตมังวรังหิตังเทวามนุษานังพุทธเตเชนะโสธินานสันตุปัทตวาสเพทุกขาวูปะเมนตุเตสักกตวาธรรมะรัตนังโอสถทังอุตมังวรังปริราหูปะสมะนังธรรมเตเชนะโสธินานสันตุปัทตวาสเพพยาวูปะเสมนตุเตสักกตวาสังฆารัตนังโอสถังอุตมังวรัง ยังปาหูเนยยังสังกเตเชนะาโสธินารสันตุปทวาสเพรโรคาอูปะสะเมนตุเต